ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พ้อกับทองจันทร์อีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ทองจันทร์ก็มานั่งอยู่ท่ามกลางผักปลอดสารครับ มีแต่ผักปลอดสาร มื้อนี้ทองจันทร์สิพาไปเบิ่งผักอีตู่กันครับผม ผักอีตู่ปลูกได้หว่านได้อาทิตย์หนึ่งครับ ก็ขึ้นงามไวอยู่ เพราะว่าใส่อินทรีย์เนาะครับเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ใส่อินทรีย์สังเคราะห์แสงมาหดเพิ่น เพิ่นก็ขึ้นไว นี่ก็ต้นผัก
มะรุม
ผักมะรุมเนาะครับเนาะ ปลูกใส่กระถางไว้ เอาในมันหยอดลง เป็นผักบัวเนาะครับผม ปลูกใส่ถุงขาว ถุงดำ วันนี้ทองจันทร์ก็บ่มีหยังหลายดอกครับเพื่อนๆ พามาผักชีครับ พามาหว่านผักชี นี่ทองจันทร์ซื้อมาซองละ 10 บาทเนาะ นี่ครับ เมล็ดผักชีเนาะครับเนาะ ชีหอม ผักชีจีนเขาเอิ้น ทองจันทร์ก็บ่ได้มีพิธีรีตองหยังมากมายหรอกครับ ผมก็สิหว่านลงเลย คือส่งดิน ผมก็สิหยอดลง ผมสิขีดเป็นคลองเนาะครับเนาะ ขีดเป็นคลอง หยอดใส่คลอง คลองละ 9 ใน 10 ใน ครับ จันทร์ก็สิเคลียร์ดินถมไว้ บ่ต้องใส่หยังปกครับเพื่อนๆ เอาง่ายๆเลย แบบบ้านๆ ส่วนมากทองจันทร์ก็เฮ็ดแต่แนวนี้แหละครับ อยู่โรงเรียนคือกัน อยู่หม่องทำงาน เคลียร์เอาไม้ขีดเป็นคลองแล้วก็หว่านเลย แล้วก็เคลียร์ดินถมเนาะครับเนาะ จังซี่แหละครับ อยู่โรงเรียนก็ได้ ก็เกิดก็ได้กินอยู่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายอยู่โรงเรียนให้เบิ่ง ก็ผมปลูกไว้งามแล้ว สิลงคลิปให้เบิ่งชุดก่อนนี่งามแล้วเด้ ตัวนี้เนาะครับเนาะ ครับ บ่ต้องใส่หลายเด้อเพื่อนๆเด้อ เพื่อให้เพิ่นต้นใหญ่ต้นอวบ ใส่คลองละ 10 เม็ด 20 เม็ดก็ได้ครับ คือตอนเวลาเฮาหดเฮาก็อย่าใส่น้ำแห้งเด้อเพื่อนๆเด้อ ก็สิเฮ็ดคือผม เพราะว่ามันบ่มีแนวปกในผักชีมันสิฟูขึ้นมาครับผม ตัวนี้แล้วแล้วครับ เหลือกระถางสุดท้าย เกือบล่ม เกือบล่ม ประมาณ 5 มื้อหรือ 6 มื้อมันก็เกิดครับ แตก เอาเฮ็ดแนวนี้ เพราะว่ามันอยู่เลิก เพิ่นก็อาจสิขึ้นช้าแหน่ เวลาเฮาหดน้ำเพิ่นก็สิลงไปนำดินมันยุบเนาะครับเนาะ ประมาณส่ำนั้นแหละครับผม ที่เหลือก็เอาเข้าซองไว้คือเก่า ไว้หว่านเทื่อใหม่เนาะครับเนาะ เก็บเมล็ด ไปถ้าหว่านเทื่อหน้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ทองจันทร์มีความสุขหลาย ได้เข้ามาอยู่ท่ามกลางผักปลอดสารพิษเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อ ที่มาซอยทองจันทร์จนฮอด 1,000 ซับเนาะครับเนาะ 1,000 ผู้ติดตาม แต่ก็เวลาก็ยังบ่ทันผ่านดอกครับผม ทองจันทร์ก็สิสู้ไปเรื่อยๆครับ ทองจันทร์เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่ฟ้าว ใจเย็นๆ ค่อยเฮ็ดค่อยทำเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สิมาหว่านผักชีให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ปลูกผักไว้กินเจ้าของ ผักปลอดสาร ทุกคนเฮาถ้าบ่มีสารพิษตกค้างในร่างกายนี่ ร่างกายมันก็สิแข็งแรงเนาะครับเพื่อนๆ ถ้าเฮาสรรหาตั้งแต่แนวมีพิษเข้ามาไว้ในร่างกายเฮา ร่างกายเฮามันก็บ่แข็งแรง ส่วนมากซุมื้อนี้ ไปหาหมอไปโรงพยาบาล เพิ่นก็สิแนะนำว่า กินผัก กินอันนี้แหน่เด้อพ่อเด้อ ก็สิเอาแต่สารเข้ามาไว้ในร่างกายหลาย สิ่งที่มันบ่ดี หมอเพิ่นบอก คือทองจันทร์ไปหาหมอ มันก็มีดีทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับผม ความดี แต่ถ้าเฮากินแบบบ่มีสารพิษตกค้าง มันก็แฮ่งดีกับร่างกายเฮา มันบ่มีหยังสิมาทำลายอวัยวะภายในของเฮาเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนทุกช่องนะครับเนาะ เพื่อนของทองจันทร์ ผ่านกดยูทูบทุกคนทุกช่องนะครับเด้อ ก็ก่อนที่เดินทางไปไสมาไสก็ขอฝากเพื่อนๆ ให้ป้องกันเจ้าของแหน่ ใส่แมสเด้อครับเด้อ ช่วงนี้มันโควิดระบาดเนาะครับเนาะ ผมก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ มาปลูกผักชีให้เบิ่ง ปลูกใส่ถุงดำ ใส่กระถาง ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม น้องเลน สวัสดีครับ